กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ถ่ายคลิปนะคะแม่ๆเพราะว่า แดดร้อน เครื่องไปไม่ได้แล้ว เด็กๆรับทิปค่ะ
เริ่มต่อครับพิธีการก่อนครับ
เก็บติ๊บเก็บติ๊บได้ติ๊บแล้วได้ติ๊บแล้วอ้นคือจะบ่ได้ดอกเด้ออ้นนี่ได้ลูกมาเอาน้ำแอวน้ำหัวเด้ออ้นเลย
เอาขอเสียงพังบางอ่อนหน่อยเลย ขอพลัง
ยายอัน ห่าวแห้งแต่แดดร้อนแห้งแต่ห่าวดีเนาะ
เจ้าบังถุงเราว่ามีหยังในถุงเรา
ไปมาตลาดเพิ่นหาวบ่ อ้าว เอาแบบให้ผัวพร้อมไปพร้อมเอาพร้อม
เนี่ยของแท้ของแท้เห็นบ่ พวด ว่าด่าของแท้
บ้านไกลกันสิละบ้านไกลกันเจ้าธรรมดาบ้านไกลกัน
เรามักแห้งเพลงนี้เว้ย เพลงนี้มักแห้งว่ะพวดอะ ถึกใจพอรุ่นเลยเพลงนี้
เป็นคือเขากับชีวิตนี้แท้
เอาไม่เบิ่งเยอะเฮ็ดจังไดเยอะ
แม่บอกแนวทางวันที่16 เมษายน
ช้างเก้าเชือกนะคะมีพี่ปีนโม มิ่งพี่บัว พี่ชื่น นาโนเลิศลักษณ์อุ้มบุญแล้วก็พี่นพรัตน์นะคะ เอา อ้าวมิ่งน้อยกับนโมน้อยสิมาโชว์แล้ว
ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เบาๆพักกินน้ำก่อน มาพี่น้องกันสวยๆซิปเถอะ
ร่วมสนุกเชิญด้านหน้าเวทีเลยครับเชิญครับ บู๊สลันเมเยอร์พร้อมบ่ได้เพิ่นน่ะ ตอนซ้อมไม่อย่างนี้นะแต่พอเอาจริงสุดยอดเลย แม่เบิ่งภาพเอาเด้อ ห่วงน้องก็ห่วงอยากคุยเบาก็อยากคุยโอ้ยน้อพี่เอ้ย เป็นอย่างเมียมักรถแห่สิโอ้ยเมียมักรถแห่
ด้วยกันครับ ด้านหน้าขยับรถนิดนึง สามท่าปิดท้ายช่วงสุดท้ายครับ มายกหัวกันเอาเลย
ถ้าเป็นบ้านข่อยนะรถแห่บ่ได้ขยับ ถ้าดีปันนี่
วันนี้ขอบคุณโรงทานทุกโรงทานด้วยนะครับ เยอะครับ
ห่วงน้อง สิออกไปได้ที่รถแห่เขามาตันทางเหรอ หักคอวะ เห็นอ่อนมันหักบ่น่ะมันหักคอนั่น แม่แม่เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye ค่ะ แดดร้อนแห้งพูด